สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตร แม่นๆ <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่หนึ่ง เดือนเก้าหกหก เอาสูตรเอาสูตร สามตัวก่อน ย้อนหลังก็คือ ดูย้อนหลังก็คือห้า สามศูนย์ เราจะใช้หลักหน่วย หลักร้อยศูนย์ สี่หก ใช้หลักร้อยบวก ร้อยคือห้า หกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองโอ้ได้สามตัวเดียวสามห้า มีสามตัวเดียวจำยังไงห้าสาม แปดสาม เก้าสาม เท่านี้ <laughs> อันนี้เป็นเลขติดดับ ห้าสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดเป็นหลัก เจ็ดออกไปจับคู่ก็คือ จับสามก็คือศูนย์ห้าสาม สี่ห้าสาม หกห้าสาม จะประมาณนี้นะคะ เข้ามาที่ห้าสาม สี่ห้าสาม เลขที่ออกก็คือสี่ห้าสาม ลืมดูกล้อง <laughs> เราจะใช้สามนะคะ ทำหลักร้อยก็คือ สาม เจ็ด เก้า หลักสี่ลงมา หลักร้อยลงมาก็คือ บวกสี่บวกสองนะคะ สี่ บวกสองนะคะ เป็นหก เจ็ดแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง วิธีหาเลขเด่นก็คือสามบวกสามก็เป็นหกเจ็ดแปด ใช้นี่ ใช้นี่ ใช้ตัวนี้หกเจ็ดแปด หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง หลักร้อยเราก็คือ สามแปดสอง เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสอง จบ เสร็จแล้ว เลขทำแป๊บเดียวไม่ได้ยากเนาะ เลขที่ออกก็คือตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน เลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสอง เลขที่ออกก็คือแปดสอง เจ็ด แปดสอง มันไม่ได้มีสามหางนะ มันมีเยอะ <laughs> เจ็ดแปดสอง ออกมาแล้ว แต่มันเป็นเลขเครื่องเดียว เราจะใช้สอง ทำหลักร้อย สองบวกสี่เป็นหก บวกสองเป็นแปด ใช้หลักร้อยลงมาเหมือนเดิม คือเจ็ดบวกสอง เจ็ดและแปดเก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแล้ว บวกสองเป็นแปดเก้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด โอเค สอง สาม สี่ ห้า ห้า เลขงวดนี้แหละ <laughs> ไม่เข้าใจอีกแล้ว บวกสามเท่ากับห้าหกเจ็ด เป็นเหมือนงวดนี้เลย เป็นเหมือนงวดนี้เลย ก็คือสาม ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งห้าศูนย์ อะไรอะไรมันจะมาห้าเจ็ดไหมนี่งวดนี้ งวดนั้นมันมาสามห้าได้ เพราะว่าเลขเด่นมันได้มาห้าตัวเดียว ปกติมันจะมาสามตัวนี้นะคะ เหมือนนี้เลย ห้าสามมันจะมาเจ็ดห้าไหม เจ็ดห้า เจ็ดห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า โอ้โห เลขอันนี้มันงงแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ตรงกันเลยกับ ตรงนี้ ห้า ห้า หกไม่มี หกมาเป็นหลักร้อย เจ็ด มันจะมาหก เจ็ด ห้า เหมือนสี่ห้า เหมือนสามสี่ห้าไหม กันไว้เนาะ กันไว้เลย <laughs> กันไว้ตัวนี้ มันมัน มันมีแค่สามหาง ได้ ได้แค่สามหางเท่านี้ เออ กันไว้อีกเก้าห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า เด่นเด่น ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า อย่างนี้แหละง่ายแล้ว ก็คือ จับหลักร้อยก็คือ ลองนะคะ มานี่เลย ถ้าเลขมาอย่างนี้ก็เราต้องทำอย่างนี้เลย ลองเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะออกอย่างนี้เลยเด้หก เจ็ด ห้า โอเค นี่แหละ ลองนะกันไว้สักสองบาท สองใบ กันไว้สักสองใบ สอง จับหลักร้อยก็คือสองศูนย์ห้า สองหนึ่งห้า หกศูนย์ห้า หกหนึ่งห้า แค่เนี้ย ได้มาแค่นี้ มันเป็นเหมือนเลขออกสี่สามห้า สี่ห้าสามดิ มันมาออกอย่างนี้เราจะจับยังไง ถ้าเรา เด่นมาตัวเดียว เด่นมาตรงนี้แหละ หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า แปดคงไม่มาอีกเนาะ จะประมาณนี้นะคะ จะเน้นให้ไหมเลขแค่เนี้ย <laughs> เลขสี สีหาง จะเน้นไว้เอาจะตรงนี้แหละเนาะ เน้นไว้ที่หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า เอาไปที่หกศูนย์ห้า แต่อย่าทิ้งนะตัวนี้ชอบ อย่าทิ้ง เพราะว่ามันทำออกมาอย่างนี้มันต้องออกมาแบบนี้แหละ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เพราะว่าสูตรนี้มันออกมาอย่างนี้มันต้องมาอย่างนี้แหละ แต่ทุกสูตรมันจะเด่นมาตัวนี้ <laughs> ลองกันไว้ แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้แหละ ขีดกรอบไว้ไม่ให้มันหลง ดูคำเตือนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า